พออาทิตย์ขึ้นมาอีกแล้วสิย่านได้ดกหญ้าอยู่เด้อมันคน เต็ม รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอัน หดสวนถ้าข้าวกันพี่น้องเอ้ยแน่น้อยก็สิได้ดกหญ้าอยู่คันมาแดดอ่อน เลยได้หดสวนจักหน่อย ออกมาจากครัวเฮ็ดใน หดสวนแล้วก็สิได้ กวาดใบชมพู่ด้วยวัน นั้นก็อยากหก รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอัน กวาดใบไม้อยู่พุ่นน่ะ พุ่นเตรียมไว้แล้วสิกวาดใบไม้ใบหญ้าอีก เช้ายามมื้อแลง แดดช่วง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามากกวาดใบไม้อยู่พุ่นน่ะ พุ่นเตรียมไว้แล้วสิกวาดใบไม้ใบหญ้ามาจากหลังครัวเลยมาหดสวน หญ้าก็หลายคักพี่น้องเอ้ยอยู่ในสวนพุ่นน่ะ กิน พริกกำลังสิออกดอกคุณ แดดเนี่ย มาแรงคันเบิดอันนี้ดีกับแดดอันนี้นี่แดดเนี่ยมาเศร้านี่แอมแซมอยู่นี่ หดสวนแล้วก็สิได้ กวาดใบชมพู่ด้วยวัน รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอันแม่เด้อจ้ะพี่น้อง แดดแล้ว ตัวสิออกมาจากอากาศทั้งแดดแล้วหดสวน เช้ายามมื้อแลง แดดช่วงนี้ ผักขาดก็ตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าดกไปบ่ทันพออาทิตย์ขึ้นมาอีกแล้วสิย่านได้ดกหญ้าอีกเด้อมันเพิ่น เต็ม รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอันเอ้ย หญ้าก็ได้หลายหดแล้วสิได้ดกหญ้าอยู่ได้บาดพุ่นหญ้าเอ้ยในสวนพุ่น มาจากหลังครัวเลยมาหดสวน พริกกำลังสิออกดอกคุณ แดดเนี่ยหดแล้วแล้วก็สิได้กวาดเดินดีคุณน่ะ ไอ้ต้นผูมันโลน หลายเวียกเป็นขึ้นมา เฮ็ดแน่กินห้องก็ออกมา นั้นก็อยากหก รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอัน ได้กวาดเดินน้ำพุ่นน่ะเดินเออ ใบชมพูมันหยังโลดลงเต็มเลย แล้วก็หดสวนบัดจะได้กวาดเดินหน้าบ้าน เฮ็ดแนวกินมาแล้ว แม่กินมาแต่หลังครัวแล้วปื๊ดหญ้าพุ่นดกไปว่าท่านพ่อคิด แล้วก็หดสวนบัดจะได้กวาดเดินหน้าบ้าน เฮ็ดแนวกินมาแล้ว แม่กินมาแต่หลังครัวแล้วปื๊ดหญ้าพุ่นดกไปว่าท่านพ่อคิด นั้นก็อยากหก รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอันสวนหนึ่งจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม สวัสดีจ้าอากาศทั้งแดดแล้วหดสวน หดสวนแล้วสิได้ดกหญ้าอยู่เด้อบัดนี้ สิได้หดสวนจักหน่อย ออกมาจากครัวเฮ็ดใน พริกกำลังสิออกดอกคุณ แดดเนี่ย ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาแม่เด้อจ้ะพี่น้อง แดดแล้ว เพื่อสิออกมาจาก พริกกำลังสิออกดอกคุณ แดดเนี่ยกวาดใบไม้อีกพุ่นน่ะ คุณเตรียมไว้แล้วสิกวาดใบไม้ใบหญ้าอีกเด้อ เวียกขึ้นมาหลายเวียกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาอีกแล้วจ้าหญ้าที่มันหลายพี่น้องเอ้ย ดกแล้ว แม่เด้อจ้ะพี่น้อง แดดแล้ว เพื่อสิออกมาจากสวนหนึ่งจ้า ขอบคุณด้วยจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า สวนหนึ่งจ้า ขอบคุณด้วยจ้าที่รับชม สวัสดีจ้า รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอัน หดสวนจะเข้ากันพี่น้องเอ้ย เด็กกวาดเดินน้ำพุ่นน่ะเดิน ใบชมพูมันหยังโลดลงเสียงมัน รำคาญเด้อหดสวนกันเด้อพี่น้อง หดสวนเรายังบ่แล้วง่ายอยู่สิกวาดหญ้าอัน เลยได้หดสวนจักหน่อย ออกมาจากครัวเฮ็ดในหดแล้วแล้วก็สิได้กวาดเดินดีคุณน่ะ ไอ้ชมพู่มันโลน หลายเวียกขึ้นมา เฮ็ดแนวกินห้องก็ออกมา ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามา ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาอยากให้กินแล้ว ต้นนี้ หดสวนแล้วก็สิได้ กวาดใบชมพู่ด้วยวัน เลยได้หดสวนจักหน่อย ออกมาจากครัวเฮ็ดนี่ ผักขาดก็ตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าดกไปบ่ทันพออาทิตย์ขึ้นมาอีกแล้วสิย่านได้ดกหญ้าอีกเด้อมันเพิ่น เต็ม เช้ายามมื้อแลง แดดช่วงนี้